วันนี้จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่แพลตตินั่มออกงานได้ในราคาสองร้อย มันน่ารักมาก สองร้อยบาทแล้วมีความเก๋ๆยืดดีสบายมาก ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่แพลตตินั่มนะ ก็คือเราไม่ได้มานานมาก เราจะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าคุณแม่จ้ะ เพราะว่าตอนนี้คือไซส์เปลี่ยน ก็เลยชวนพี่สาวมาช็อปด้วย เพราะว่ากลัวว่าเดินคนเดียวเราจะเป็นลม
เป็นลม
ไป
ให้คนขับรถ
ไปเริ่มช็อปกันเลย ไป จะพามาช้อปปิ้งเสื้อผ้าคนท้องที่แพลตตินั่ม มาเจอร้านนี้ ทุกอย่างคือสองร้อยบาท เดี๋ยวพามาดู ฉันว่าฉันจะเอาตัวนี้ เป็นเดรส
ลองได้ไหม
สองร้อย
อันนี้น่ารักมาก
หรูหราออกงานได้ ออกงานได้ในราคาสองร้อย
ตัวนี้ซื้อแล้วใช่ไหม
เออซื้อแล้วพี่สาวทำไปแล้ว
โอเค
หยิบมาเอาใส่วัดมาด้วย เพราะว่าซื้อไปแล้วมันเปลี่ยนคืนไม่ได้
มันจะหวานมากเลยนะ
คือมันไม่ใช่เราอะ
ใช่
แต่มันก็แบบ ก็น่ารักของมัน แรกอันนี้ร้านนี้อยู่ชั้นหนึ่ง
อ่ะ ไหนชื่อร้าน
นี่ชั้นหนึ่งซอยตรงซอยอะไรวะ ซอยสิบเอ็ดเหรอ
โอเค บูติก
บูติกนี่ชั้นอะไร
Elegant Design by Sasa
นี่ชั้นอะไร อันนี้ชั้นอะไรนะคะ ชั้นสอง ชั้นสองซอยหกฉันเจอเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง
โอโอเค
คือฉันเห็นแล้วคือมันคือเขียวฉัน เขียวอีกแล้ว ชุดคุณแม่ ความที่วันนี้ใส่สีนี้ด้วยแหละ
อืม
ชุดที่ซื้อก็จะเป็นโทนโทนโทน มันน่ารักนะอันนี้คือห้าร้อยได้สองตัวได้ตัวในแล้วก็เสื้อตัวนอก
เสื้อคลุมข้างนอก จริงๆเขามีหลายสีใช่ไหม
เออแล้วคือมันเป็นอย่างนี้
อืม
อุ้ยให้นมลูกได้ด้วย
<laughs>
ก็เอาลูกเข้ามาอย่างเงี้ย
พี่เขาขำ แล้วเอาเสื้อคลุมหัวลูกไว้ ตัวที่เท่าไหร่ละ
โอ้ย ไม่รู้อ่ะ แต่กระแต่กระเป๋าอ่ะแน่นแล้ว กระเป๋าแน่นแล้ว เฮ้ย happy ไปร้านต่อไปอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกซื้อเลกกิ้งมาแล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่เลกกิ้งคนท้องมันคือเลกกิ้งแบบธรรมดานั่นแหละแต่ก็คือแบบหาซื้อได้ทั่วไปก็เลยไม่ได้ถ่าย
อืม ไปต่อ
นี่เราก็ได้กางเกงตัวนี้อีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นไซส์ L จริงๆไม่ใช่กางเกงคนท้องหรอกแต่ก็เลือกเป็นไซส์ใหญ่ไป อยู่ชั้นสามร้าน อาร์ ซี วาย เอ Shop ช็อปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะจ๊ะ บางร้านก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ลืม <laughs> โอเคเจอกันที่บ้าน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเห่อเสื้อผ้าที่เราไปช้อปปิ้งที่แพลตตินั่มมานะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะปีโป้แอบไปแวะที่เซ็นทรัลเวิลด์มาด้วยนะคะปีโป้ไปช็อปที่ยูนิโคลแล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม มานะคะก็เดี๋ยวมาเห่อให้ดูทีเดียวเลยเนาะว่าได้อะไรมาบ้างมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะจ๊ะนี่อันนี้ก็คือชุดแรกที่ทางเราได้มานะคะเป็นเดรสนะคะแล้วก็ร้านนี้เนี่ยราคาสองร้อยบาทนะทางร้านเลยปีโป้ได้มาสองตัวนะคะก็คือตัวนี้เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนี่ตัวแรกใส่ออกมาแล้วคือน่ารักมากใส่สบายมากทุกคนนี่คือปีโป้ท้องอยู่นะเนี่ยแล้วคือตรงนี้เขาก็มีสายมาให้ด้วยนะสำหรับแบบว่าใครที่แบบอยากใส่แบบรัดรูปเนี่ยสามารถผูกได้แบบนี้ให้มันดูแบบว่ารัดรูปขึ้นมา หรือว่าจะใส่โครงๆก็ได้น่ารักก็สองร้อยบาทแล้วมีความเก๋ๆดูดิแล้วก็เดี๋ยวปีโป้จะวัดไซส์เอวให้ดูนะว่าปีโป้อะ พอท้องแล้วอะเออเขาเรียกอะไรนะเอวเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวจะมาวัดให้ดู เอาตรงที่มันยื่นที่สุดแล้วกันเนาะ นี่ ยื่นที่สุด ให้ดูไปเลยจ้า เอวอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดนะแต่ถ้ากินอิ่มมากๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามสิบสองเพราะฉะนั้นเวลาเลือกเสื้อผ้าปีโป้ก็จะพยายามเอาสายวัดไปด้วยแล้วก็วัดกับเสื้อผ้าที่เราซื้อนะซื้อมาจะได้แบบว่าคุ้มค่าหน่อยนี่ตัวนี้ก็คือ ใส่สบายมากตัวนี้ก็คือท้องโตขนาดไหนก็สามารถใส่ได้อะน่ารักมากเลยอะอันนี้สองร้อยบาทไปต่อกันที่ตัวที่สองตัวที่สองก็คือตัวนี้ร้านเดียวกันเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูอันนี้คือตัวที่สองน่ารักอยู่น่ารักมาก ดูแบบใส่ออกงานได้เลยนะตัวเนี้ยดูดิแล้วก็ตรงนี้เขามี เชือกให้เราผูกตรงนี้ด้วย อ่ะน่ารักนี่ท้องคนท้องสามารถใส่ได้คนไม่ท้องก็สามารถใส่ได้ผ้ามีความแบบว่าเงาเงาน่ารักมากเลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดูดิผ้ามีความแบบ เงาเงาเล่นแสงใดๆน่ารัก สองร้อยบาทตัวที่สามทุกคนตัวนี้น่ารักมากเป็นเดรสยาวตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยปีโป้ไม่ได้ถ่ายให้คนดูว่าร้านอยู่ตรงไหนแต่ร้านนะอยู่ที่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเลยนะคะแบบเหมือนเดินเดินเข้าประตูแรกมาก็คือเจอเลยร้านนี้คือน่ารักมากราคาสองร้ ร้อยห้าสิบ บาท ก็คือแบบคุ้มสุดๆ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ชุดนี้น่ารักมากเลย ใส่ออกมาแล้วคือสบายมากทุกคนสีสันแบบว่าสดใสสีเป็นปีโป้มากๆเลยน่ารักอ่ะ อันนี้คือแบบจริงๆมันดูแบบว่าไซส์ใหญ่กว่าปีโป้นะทั้งหน้าอกทั้งแบบทั้งทุกอย่างเลยแต่ปีโป้ก็ซื้อเผื่อเอาไว้นะเพราะว่าท้องแบบโตเร็วมากนะทุกคนก็เผื่อไว้ใส่แบบว่ายันแบบว่าใกล้คลอดไปเลยนี่ดูดิสามารถใส่ได้ถึงแบบว่าเก้าเดือนเลยก็ได้ น่ารักมากสีสวยมากตัวนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากๆจ้า ดูดีน่ารักอ่ะ สีคือแบบ เฮ้ย เฮ้ยตัวต่อมาก็คือเป็นชุดเซตอันนี้ทุกคนน่ารักมากสีเขียวเป็นสองชิ้นนะอันนี้คือเป็นเดรสแล้วอันนี้ก็คือเป็นเสื้อคลุมแบบนี้ทุกคนคือผ้าดีมากให้ดูใกล้ๆผ้าดีมากนี่จ้า ได้มาสองชิ้นอันนี้ ราคาห้าร้อยบาทสองชิ้นนี้ราคาห้าร้อยบาทเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูเด้อนี่อันนี้ก็คือเป็นเดรสนะคะชุดเดรสชิ้นแรกที่ปีโป้ใส่สีคือแบบน่ารักมากไม่ไหวแล้วแล้วก็เนี่ยผ้ามันยืดมากคนท้องก็คือสามารถใส่ได้สบายเลยดูดิเนี่ยผ้าคือยืดสบายดีมากเลยอะทุกคน เนี่ยน่ารัก สีก็สวยใส่ชิ้นเดียวก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวจะใส่อีกตัวหนึ่งคลุมเซ็ตเขาก็คือมีชุดนี้ด้วย ก็คือสามารถใส่แยกก็ได้ ฮึบ นี่ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย ดูดิทุกคนถ้าเกิดแบบว่าหนาวอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไปห้องไปห้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่เสื้อตัวนี้เซตนี้คือน่ารักมากห้าร้อยบาทเอ็นดูวะล่ะดูดิปีโป้ว่าชุดเนี้ยสามารถใส่ได้แบบยาวๆยันแบบว่าลูกคลอดออกมาได้เลยเพราะว่าปีโป้ว่าสามารถให้นมลูกได้อะสมมติยังไงเดียสมมติแบบ สมมติว่ามิมี่คือลูกนะจ๊ะตัวนี้ชื่อมิมี่ก็คืออุ้มลูกอยู่นี้ลูกหิวนมเราก็สามารถเอานม <laughs> เอาลูกเนี่ยเข้าเต้าตรงนี้ได้แล้วก็ปิดแบบนี้ไม่ให้เห็นนี่กันโป๊ไปได้อีกชุดนี้ปีโป้ว่าใส่ได้ยาวๆเลยอะเฮ้ยต้องไปตามอะเดี๋ยวชุดเดี๋ยวชุดร้านนี้ปีโป้ว่าต้องไปซื้ออีกหลายๆสีเลยอะน่ารักมากอะทุกคนห้าร้อยบาทอะ happy เวอร์ดูสิจ๊ะ เนี่ย ดีงามมากชอบชอบตัวนี้ที่สุดแล้วชุดร้านต่อไปที่ปีโป้ได้นะก็คือเป็นพวกเลกกิ้งแล้วก็เป็นแบบว่าเสื้อยืดนะคะแต่ไม่ได้เป็นเลกกิ้งสำหรับคนท้องโดยเฉพาะนะก็จะเป็นเลกกิ้งที่แบบเป็น free size นะร้านนี้ปีโป้ซื้อประจำร้านจะอยู่ประมาณชั้นสี่นะคะแล้วก็อยู่ตรงตรงบันไดเลื่อนอะปีโป้จำจำชื่อร้านไม่ได้แต่คือซื้อบ่อยมากนะมันจะเป็นเลกกิ้งที่แบบเนี่ยเป็นแบบเนี้ยใส่สบายมากสำหรับคุณแม่ท้องนะปีโป้แนะนำให้ซื้อเลกกิ้งที่แบบ มันไม่มีขอบขอบยางยืดอะเนี่ยให้ที่มันเป็นขอบแบบเนี้ยอธิบายไม่ถูกเนี่ยขอบที่เป็นแบบเนี้ยที่มันไม่ใช่ยางยืดอะอันเนี้ยใส่สบายมากเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงปีโป้ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสามตัวแล้วก็ซื้อเสื้อยืดมาด้วยแล้วก็ปีโป้ซื้อเสื้อยืดแบบนี้มาด้วยนะคะเอาไว้ใส่แบบออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ย คนท้องอึดอัดไหมและใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะนี่ทุกคนใส่ออกมาก็คือสบายมากเลยจริงๆมันไม่ใช่เลกกิ้งสำหรับคนท้องนะแต่คือปีโป้ชอบแบบเนี้ยมันแบบเราสามารถแบบพอเราไม่ท้องใช่ไหมเราก็สามารถกลับมาใส่แบบนี้ได้ไงซึ่งมันยืดดีสบายมากทุกคนมันไม่รัดอ่ะมันต้องเป็นยางยืดแบบเนี้ยเนี่ยต้องเป็นยางยืดแบบเนี้ย ไม่ใช่เป็นยางยืดเส้นๆอ่ะอันนี้คือใส่สบายมากสามารถแบบยืดได้อีกนะปีโป้ว่ามันยืดได้อีกเลยอะใส่สบายมากทุกคนอันนี้คือใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกายได้เลยสบายมากตัวละตัวละร้อยเองมั้งปีโป้จำจำราคาแม่นๆไม่ได้ก็เลยแบบซื้อมาประมาณแบบ สามสี่ ตัวได้นะคะก็คือซื้อสีนี้แล้วก็ซื้อสีเทามานะส่วนใหญ่ร้านเนี้ยเขาจะมีแบบมีแต่ขายาวแล้วก็ขาประมาณห้าส่วนที่แบบประมาณครึ่งแข้งอะเออ นี่ ก็ได้สีเทามาด้วยจะแนะนำสำหรับใครที่เป็นคุณแม่ท้องอยู่ตอนนี้นะ คับเสื้อในต่างๆเนี่ยมันจะแบบไซส์มันจะเปลี่ยนใช่ปะเปลี่ยนในที่นี้ก็คือแบบตรงคับอ่ะมันอาจจะ ตรงเต้านมอ่ะมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ไอ้ตรงที่เปลี่ยนก็คือตรงแบบตรงรอบเขาเรียกเลยนะรอบอกอ่ะปีโป้แนะนำให้ไปซื้อตะขอแบบนี้ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ปีโป้ซื้อมาสามสิบบาทนะก็คือเราเกี่ยวกับเสื้อในเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูนี่เรามีเสื้อในอันเก่าของเราแบบนี้ใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเสื้อในใหม่ไงทุกคนแล้วก็คือเกี่ยวแบบนี้เอาตัวเสริมที่เราซื้อมาเนี่ย เกี่ยวกับตะขอด้านในด้านหลัง แบบนี้แล้วก็ เราก็สามารถ ขยับไซส์ของเราได้เนี่ย ก็จะได้เสื้อในหนึ่งตัวในราคาสามสิบบาทคือปีโป้ปีโป้คิดว่าแม่ท้องแต่ละคนอะไม่เหมือนกันคือปีโป้ตรงตรงคับหน้าอกอะมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ตรงมันจะขยายตรงรอบตัวนะคะปีโป้ก็เลยใช้วิธีนี้เพราะว่าบางทีอะไปซื้อเสื้อในมัน มันไม่มีเสื้อในที่แบบรอบตัวใหญ่ๆแล้วตรงคับเล็กๆไงอันนี้เป็นกางเกงตัวสุดท้ายที่เราได้จากที่แพลตตินั่มมานะคะตัวนี้ไม่ใช่กางเกงคนท้องนะแต่มันเป็นกางเกงที่แบบไซส์ปีโป้ใส่ได้นะไซส์นี้ปีโป้ซื้อเป็นไซส์ L มานะทุกคนเป็นลายทหารแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะพวกกางเกงคนท้องชุดคนท้องมันไม่ค่อยมีแบบแฟชั่นนะทุกคนมันมีแต่แบบอ๋อธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากได้ที่มันดูแบบสนุกขึ้นมาหน่อยปีโป้ก็เลยเลือกซื้อที่มันแบบ oversize ขึ้นมานะคะอันนี้เนี่ยเอวเขาบอกว่าได้ถึงประมาณแบบสามสี่ สามหกอะไรอย่างงี้ปีโป้ก็เลยจัดมาเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูปีโป้ว่าได้อยู่นะ ตัวนี้ซื้อมาในราคาสามร้อยบาทเขาเซลล์นะหลวมเลยแหละ เนี่ยจริงๆคือหลวมคือสามารถใส่ได้ยันแบบท้องเก้าเดือนอะปีโป้ว่าแต่มันดีตรงที่ว่ามันมีมันมีเชือกผูกไง เนี่ยมันมีเชือกผูกตรงเนี้ย เราก็สามารถ ผูกได้ถ้าท้องเล็กๆก็ใส่แบบนี้ไปก่อน นี่ไง ก็สามารถใส่ได้แบบนี้ น่ารักตัวนี้เนี่ยปีโป้ซื้อที่แพลตตินั่มชั้นสามมันจะอยู่โซนลิฟต์เบอร์เบอร์แปดเบอร์เก้าอ่ะทุกคนเราก็ลองไปดูนะชั้นสามจะมีเสื้อผ้าแบบคนท้องฝั่งตรงลิฟต์อะลองไปดูกันแต่มีไม่เยอะมีแค่แบบร้านสองร้านอะไรแบบนี้ฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์เราได้กางเกงคนท้องมาจ้านี่กางเกงคนท้องจะเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ปีโป้เห็นนะปกติคือแบบเราไม่เคยจินตนาการเลยว่าเอ้ยคนท้องเขาใส่กางเกงแบบไหนแต่คือพอท้องแล้วก็คือถึงรู้ว่าเขาใส่กันแบบนี้นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เป็นกางเกงยีนตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะเป็นผ้ายืดๆเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะตัวนี้เนี่ยปีโป้ซื้อที่ยูนิโคลนะคะปีโป้ซื้อเป็นไซส์ M มาซึ่งเขามีหลายไซส์มากมีตั้งแต่แบบ S M L X L นะคะตัวนี้ปีโป้ซื้อมาราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพิ่งรู้เหมือนกันว่ายูนิโคลมีชุดคนท้องด้วยแต่ก็มีไม่เยอะเหมือนกันมีแค่แบบล็อกเดียวเล็กๆนะก็ลองไปดูนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นคุณแม่ท้องอยู่แล้วก็อยากได้เสื้อผ้าคนท้องแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเข้ายูนิโคลไปเลยตัวนี้เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนี่ใส่ออกมาพอดีเลยคนท้องก็สามารถใส่กางเกงยีนได้เห็นไหมทุกคนแต่ต้องเป็นกางเกงยีนคนท้องแบบนี้นะให้ดูใกล้ๆนี่ไงตรงเนี้ยเป็นยีนและตรงเนี้ยมันเป็นผ้ายืด <laughs> ผ้ายืดสำหรับคนท้องอ่ะดูดิและคือเขาสามารถปรับไซส์ได้นะทุกคนก็คือปรับไซส์ตรงนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราแบบท้องเล็กใช่ไหมเราก็สามารถ เลื่อนยางยืดให้มันฟิตเข้าหาเราได้แล้วก็ ติดกระดุมตรงนี้ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบเราท้องประมาณแบบ เอ่อหลายๆเดือนแล้ว ห้าหก เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถล่นได้ขยับไซส์ได้ดูดิสามารถขยับไซส์ได้หลายเดือนเลยเนี่ยดูดิ ดีมากเลยอ่ะนี่คือกางเกงยีนคนท้องจ้าไม่คิดว่าคนท้องจะมีแบบนี้แต่จริงๆอ่ะมันมีสีให้เลือกน้อยมากทุกคนมันจะมีแบบสีเข้มสีนี้ใช่ไหมสีน้ำเงินเข้มแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นแบบกางเกงสแล็กแบบทำงานเออสำหรับใครที่แบบเป็นแม่ท้องที่ต้องไปทำงานอะไรเงี้ยลองไปดูที่ยูนิโคลนะคะมันจะมีกางเกงที่แบบใส่ทำงานได้สำหรับคนท้องแล้วก็เป็นผ้ายืดๆแบบนี้นะแล้วก็แต่มันไม่มีกางเกงแบบกางเกงยีนแบบแฟชั่นอะทุกคนกางเกงยีนแบบว่าสีซีดๆขาดๆอะไรเงี้ย ตามหามานานมากแล้วก็แบบ ไม่มีเดี๋ยวคงต้องดูออนไลน์แล้วแหละเนาะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนนี่แล้วก็ปีโป้ได้เสื้อยืดของ เอช แอนด์ เอ็ม มานะคะอยากใส่เสื้อยืดแบบสบายๆใส่แบบอยู่บ้านใส่นอนอะไรอย่างเงี้ยปีโป้ก็เลือกเป็นไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล มานะ นี่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ก็ใส่คู่กับตัวนี้ไปเลยเห็นไหมพอเราใส่กับเสื้อยืดอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เห็นตรงนี้ <laughs> นี่ไงเป็นชุดคนท้องจริงๆแหละนี่แล้วก็ที่ Uniqlo ปีโป้ได้ถุงผ้ามาอีกหนึ่งใบนะคะอันนี้ราคาหกสิบบาทเองอะน่ารักมากปีโป้คิดว่าแบบช่วงท้องนี่แหละต้องเป็นอะไรที่แบบใส่อะไรที่มันสบายๆนะถ้าเกิดแบบว่าช่วงแบบท้องแบบ เออเจ็ดแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยปีโป้ว่าคงต้องเป็นแบบลุคนี้แล้วแหละง่ายๆสบายๆกับถุงผ้าของ Uniqlo คุ้มมากทุกคนอันเนี้ยปีโป้ซื้อเป็นไซส์ M นะคือเขามีไซส์ M กับไซส์ L มั้งนี่ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กสุด ดีอ่ะ เนี่ย ตัวสุดท้ายแล้วที่ทางเราได้มาจากร้าน เอช แอนด์ เอ็ม นะคะนั่นก็คือกางเกงยีนตัวนี้ทุกคนกางเกงยีนตัวนี้ก็คือเขาเซลล์นะคะไม่ใช่กางเกงยีนคนท้องนะ เอช แอนด์ เอ็ม ไม่มีไม่มีไม่มีเสื้อผ้าคนท้องนะเท่าที่ปีโป้ดูมานะแต่ปีโป้ก็จะเลือกเสื้อผ้าที่แบบไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือตัวนี้เขาลดราคาจ้ะให้ดูราคาเต็ม นี่ ราคาเต็มก็คือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ ยังไงไม่ซื้อไม่ได้แล้วคือเนี่ยปีโป้ก็ซื้อไซส์สี่สิบสองมาเลยนะใส่ไปเลยเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูอ่าได้อยู่นะนี่เป็นสไตล์แบบว่าฮิปฮอปฮิปฮอป ดูดิก็เป็นสไตล์แบบว่ากางเกงแบบใส่สบายๆอ่ะ เนี่ยไง ปีโป้แนะนำนะถ้าเกิดแบบใครที่อยากแต่งตัวหน่อยในช่วงท้องอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าแพงทุกคนเพราะว่าเราจะเราจะมีช่วงเวลาใส่แค่แบบไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็ต้องแบบเลิกใส่แล้วอะไรเงี้ยปีโป้ก็แนะนำให้ซื้อแบบราคาเบาๆหรือว่าช่วงเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ อันนี้ก็คือใส่สบายอยู่บ้านใส่ไปเที่ยวก็ได้สไตล์ฮิปฮอปฮิปฮอปโยเอาจริงๆเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย คือยิ่งท้องอ่ะเวลาทำอะไรแบบเนี้ยมันจะเหนื่อยง่ายมากทุกคนนั่นแหละทั้งหมดนี้ก็คือเสื้อผ้าที่ปีโป้ shopping สำหรับคนท้องมานะคะเผื่อเป็นไอเดียให้กับเอ่อคุณแม่ที่ท้องอยู่ตอนนี้นะก็ลองไป shopping ตามกันได้นะจ๊ะนั่นแหละประมาณนี้ใครมีอะไรมาอัปเดตกับปีโป้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะช่วงนี้ก็คือเหงามากแล้วก็ช่วงนี้ก็คือหายแพ้ท้องแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะจ๊ะวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้า เหนื่อยคือยิ่งท้องยิ่งเหนื่อยไม่ท้องก็คือเหนื่อยอยู่แล้ว ยิ่งท้องนี่คือเหนื่อยหนักเข้าไปกว่าเดิมอีก